ตอนนี้เราอยู่กันในคลิป Star Wars ครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะซีรีส์ Mandalorian ซีซั่นที่ 2 ที่ดังมากๆ เลยทำให้หลายคนมองหาคลิป Star Wars มากขึ้น เลยมาเจอกับคลิปเก่าที่ผมทำเอาไว้ ซึ่งคลิปนั้นผมพูดถึงทฤษฎีที่แฟนๆบอกว่าเจไดไม่ใช่ฝ่ายดี เป็นคลิปที่ผมทำเอาไว้เมื่อต้นปี 2020 ซึ่งในคลิปนั้นผมได้เอาความเห็นของแฟนๆมารวมเอาไว้ โดยไม่ตัดหรือเพิ่มอะไรเข้ามา เพื่อให้ข้อมูลตรงกับที่ผมไปเจอมากที่สุด ทำให้มีทั้งคนดูที่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย ชม ด่า ปนกันไป ผมเลยคิดว่าผมน่าจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดอีกสักครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้จะเป็นการพูดถึงในมุมของผมบ้าง และเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดเหมือนคลิปที่แล้ว ผมขออธิบายก่อนว่า ผมรู้ว่าในจักรวาล Star Wars เจไดคือฝ่ายดี และซิธคือฝ่ายร้าย เพราะฉะนั้นการที่ผมบอกว่าเจไดมีข้อเสีย ไม่ได้แปลว่าผมกำลังชมซิธ เหมือนถ้าผมบอกว่าตำรวจมีข้อเสีย ไม่ได้แปลว่าผมกำลังบอกว่าโจรเป็นคนดีนั่นแหละครับ แต่ถ้าผมต้องเลือกระหว่างเป็นซิธหรือเจได ผมจะเลือกเป็นซิธ ไม่ใช่เพราะผมมองว่าด้านมืดดีกว่าด้านสว่าง แต่เพราะผมมองว่าการเป็นอิสระดีกว่าการถูกบีบบังคับ ซึ่งนั่นก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้เช่นกัน เรามาเริ่มต้นกันกับจุดเริ่มต้นที่คนหนึ่งคนจะกลายเป็นเจไดได้ คนคนนั้นต้องเป็น Force Sensitive หรือก็คือต้องมี Midichlorian ในตัว ซึ่งตามปกติแล้วก็จะสืบทอดกันมาตามสายเลือด เมื่อหาตัวเจอ เจไดก็จะนำเด็กคนนั้นมาฝึกตั้งแต่อายุอย่างน้อย เพื่อปลูกฝังแนวคิด ฝึกฝนวิชา และตัดความสัมพันธ์ของเด็กคนนั้นๆจากครอบครัว เพราะสายสัมพันธ์จะทำให้พวกเขากลัวการสูญเสีย และความกลัวก็คือหนทางไปสู่ความมืด เพื่อให้เมื่อโตขึ้น พวกเขาจะได้ไปกำจัดซิธที่เป็นทั้งศัตรู และผู้ทำลายสมดุลแห่งพลัง ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะฟังดูไม่แย่นะครับ แต่จริงๆ วิธีการที่เจไดใช้มีความใกล้เคียงกับวิธีของหน่วย KGB ของโซเวียต พวกเขามองหาเด็กที่น่าจะมียีนที่ดี โดยดูจากตัวพ่อแม่ นำเด็กมาฝึกสอนวิชา ปลูกฝังแนวคิดตั้งแต่อายุอย่างน้อย เพื่อที่โตขึ้นเด็กเหล่านี้จะได้ทำลายศัตรูของพวกเขา ซึ่งก็คืออเมริกา อย่างที่เราได้เห็นกันในภาพยนตร์ ซึ่งเรื่องแนวนี้ได้ถูกตีแผ่และยืนยันโดย FBI แล้วด้วย ในคลิปนี้ผมจะไม่พูดถึงในแง่ศีลธรรมครับ แต่เราจะมาดูผลผลิตที่เกิดขึ้นจากกระบวนการของเจไดกัน อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งโตขึ้นมามีสภาพจิตใจที่สมบูรณ์ ก็คือความรักที่ลูกมักได้จากพ่อแม่ แต่เด็กๆที่ได้รับการฝึกโดยเจไดจะไม่ได้รับความรักตรงนี้เลย เพราะนอกจากจะถูกตัดขาดจากพ่อแม่แล้ว ตัวเจไดเองก็ยังระวังเรื่องความรักรูปแบบอื่นๆด้วย ที่แย่กว่าก็คือการเลี้ยงดูที่พวกเขาให้ไม่ใช่แบบที่เหมาะสมกับเด็กเลย สิ่งที่เด็กๆถืออยู่ในมือคือ lightsaber ขนาดเล็กที่สามารถใช้เป็นอาวุธได้จริง และการฝึกฝนของพวกเขาก็ยังเจ็บจริงอีกด้วย ทำให้สิ่งที่เด็กๆต้องเจอมันเลวร้ายกว่าการเข้าสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่มีการฝึกวินัยซะอีก และเมื่อพวกเขาเจ็บปวดหรือมีความรู้สึกอะไรเด็กๆก็ไม่สามารถแสดงออกได้เพราะพวกเขาถูกปลูกฝังให้เก็บอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้ข้างใน มีอะไรก็ให้ไปนั่งสมาธิแล้วทำให้มันหายไปเอง เป็นวิธีการที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แต่อย่างใด การปิดกั้นนี้ทำให้เด็กๆหลายคนเมื่อโตขึ้นพวกเขาไม่รู้วิธีการจัดการกับความรู้สึกอย่างถูกต้อง บางคนจึงแสดงออกเป็นความโกรธทำร้ายคนอื่นทำลายข้าวของซึ่งถ้าเป็นในโลกจริงเราคงบอกว่าพวกเขาโตมาเป็นเด็กมีปัญหาซึ่งต้นตอก็มาจากปัญหาในสถาบันครอบครัวจึงไม่แปลกที่ถึงแม้หลายคนจะถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กแต่สุดท้ายเขาก็ยังเลือกหันหลังให้กับแนวคิดของเจไดอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นเขาดูกูลูกศิษย์ของอาจารย์โยดาที่ขึ้นชื่อว่าทรงปัญญาที่สุด หรือแม้แต่อโซกะลูกศิษย์ของอนาคินที่ถึงแม้จะยังอยู่ด้านสว่างแต่ก็ขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับเจไดอีกต่อไป ซึ่งผมมองว่าอโซกะตัดสินใจถูกแล้วที่รีบถอยออกมาตั้งแต่อายุยังน้อย
Revenge is not the Jedi way.
I am no Jedi.
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละไตรภาคของ Star Wars นั้นมักจะมีจุดเริ่มต้นแบบเดียวกัน นั่นคือเป็นเรื่องราวของเด็ก Force Sensitive คนหนึ่งที่ได้ออกไปประจนภัยในจักรวาลไม่ว่าจะเป็นในไตรภาคแรกของอนาคิน ไตรภาคที่ 2 ของลุค และไตรภาคที่ 3 ของเล แต่ในคลิปนี้ผมจะโฟกัสไปที่ไตรภาคของอนาคินกับลุคเป็นหลัก เพราะเป็น2ไตรภาคที่จอร์จลูคัสได้ดูแลด้วยตัวเอง ในจุดเริ่มต้นของอนาคิน ไวกอนจินหลอกเก็บตัวอย่างเลือดของอนาคินโดยอ้างว่าเป็นการตรวจว่าเขาติดเชื้อหรือเปล่าและไม่แม้แต่จะขออนุญาตแม่ของอนาคินด้วยซ้ำ
ท่านจะทำอะไรอ่ะ
เช็คเลือดเจ้าว่าติดเชื้อหรือเปล่า ไปเถอะ รุ่นนี้เจ้ามีงานสำคัญ
เมื่อพบว่าอนาคินมีมิดิคอเลียนในตัวจำนวนมาก ไวกอนก็พาอนาคินกลับไปด้วยเพื่อรับการฝึก ซึ่งด้วยวัยของอนาคินที่โตเกินมาตรฐานที่เจไดตั้งเอาไว้ทำให้สภาปฏิเสธทันที เพราะเขาอยู่ในช่วงอายุที่สามารถปลูกฝังแนวคิดของเจไดได้จริงแต่ในขณะเดียวกันอนาคินก็เคยใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดามาก่อน ทำให้เขารู้จักรัก โลภ โกรธ หลง และมีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นกับแม่ของเขา
เรามองเจ้าท่านรู้
เจ้ามีความรู้สึกห่วงใย
เจ้าคิดคำนึงถึงมารดา
คิดถึงแม่
กลัวจะเสียเขาเขาว่า
ความรู้สึกเป็นห่วงแม่ของอนาคินยังคงถูกพูดถึงในภาคต่อมาที่เขาโตขึ้นมาก และด้วยความที่อนาคินรู้จักชีวิตในมุมอื่นมาก่อนทำให้เขามีใจให้กับแพทเม่แม้จะผิดต่อหลักของเจไดก็ตามซึ่งคนเดียวที่อนาคินไว้ใจพอจะปรึกษาเรื่องนี้ได้ก็คือโอบิวันที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในแสงที่สว่างที่สุดของฝ่ายเจได แต่ความกังวลของอนาคินกลับถูกปัดตกไปอย่างรวดเร็วทำให้เกิดกำแพงขึ้นระหว่างอนาคินกับโอบิวัน เหมือนเด็กที่ไม่กล้าปรึกษาคนในบ้านเพราะคิดว่าคนในบ้านไม่พร้อมจะรับฟังพวกเขา ถึงอย่างนั้นอนาคินก็ยังเชื่อฟังเพราะเขาถูกปลูกฝังให้ทำตามคำสอนของเจไดมาตั้งแต่เด็กยังคงมองว่าเจไดคือชีวิตของเขาและที่โอบิวันทำแบบนั้นก็เพราะเขาเชื่อมั่นกับสิ่งที่เจไดสอนเขามาเช่นกัน
ไม่รู้ทำไมข้าฝันถึงแม่อยู่เรื่อยเลย
ฝันมาแล้วก็ไป
ข้าน่าจะฝันถึงแพทเม่มากกว่า แค่ได้อยู่ใกล้ๆนางอีกครั้ง มันรวดร้าว
จงระวังความคิดเจ้าอนาคินมันจะทรยศ เจ้าได้ปฏิญาณตนกับกฎของเจไดแล้วเป็นสัญญาที่ละเมิดไม่ได้นะ
หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเมื่อไม่มีสายตาของเจไดคนอื่นคอยจับจ้องอนาคินก็เริ่มออกนอกลู่นอกทางนั่นคือเขาตัดสินใจกลับไปตามหาแม่ด้วยตัวเองและเมื่อเขาพบว่าแม่ถูกทำร้ายจนตายความรู้สึกของอนาคินก็ระเบิดออกมาในรูปแบบของความโกรธ เขาจึงเข้าทำร้ายผู้คนเพราะอนาคินไม่เคยได้รับการฝึกให้มีภูมิต้านทานกับอารมณ์แบบนี้มาก่อน หากเขาไม่ทำตามคำสอนของเจไดหากเขาเชื่อตัวเองมากกว่านี้แม่ของเขาคงไม่ตาย ความเชื่อมั่นที่อนาคินมีต่อสภาเจไดจึงสั่นคลอน และโยดาที่สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของอนาคินก็ยังไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเยียวยาความเจ็บปวดของเด็กคนนี้อีกด้วยทำให้อนาคินในช่วงวัยรุ่นฉายแววของการเป็นเด็กมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ
ทำไมแม่ถึงต้องตาย ทำไมข้าช่วยแม่ไม่ได้ ข้าควรจะทำได้ เป็นความผิดของโอบิวันเขา เขาอิจฉา เขาดึงข้าเอาไว้ ข้าฆ่ามัน ข้าฆ่ามันเกลี้ยง ตายหมด ไม่เหลือแม้แต่คนเดียว ไม่ใช่เฉพาะผู้ชาย แต่ยังมีพวกผู้หญิง และพวกเด็กๆด้วย พวกมันเหมือนสัตว์ ข้าฆ่ามันเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ข้าเกลียดมัน
การเป็นมนุษย์ย่อมมีโทสะ
ข้าเป็นเจได และข้ารู้ดีว่าจะต้องเหนือกว่านี้
ต่อมาในภาคที่ 3 อนาคินเป็นห่วงว่าแพทเม่ที่กำลังตั้งท้องกับเขาอย่างลับๆกำลังจะตาย และตั้งมั่นจะไม่ให้ความกังวลนี้ย้อนกลับมาทำลายเขาได้เหมือนตอนที่เขาไปช่วยแม่ไว้ไม่ทัน คราวนี้อนาคินเลือกที่จะไม่ปรึกษาโอบิวันเหมือนคราวที่แล้วแต่หันไปหาอาจารย์โยดาแทนและนี่คือคำแนะนำที่โยดาให้กลับมา
ความตายเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิต จงเป็นสุขเมื่อผู้ที่อยู่รอบตัวเจ้าเปลี่ยนเป็นพลัง จงอย่าคร่ำครวญจงอย่าห่วงหา การยึดติดนำไปสู่ริษยา นั่นคือเงามืดแห่งความโลภ
ข้าควรทำอย่างไรอาจารย์โยดา
จงฝึกตัวเองให้ปล่อยวาง จากทุกอย่างที่เจ้ากลัวสูญเสีย
คำแนะนำของโยดาอาจฟังดูสวยหรู ดูฉลาด มีปัญญา แต่ถ้าให้แปลเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือ อนาคินเป็นห่วงว่าคนรักของเขากำลังจะตาย และโยดาตอบกลับมาว่า ถ้าการมีความสัมพันธ์ทำให้อนาคินเป็นห่วง งั้นก็ไม่ต้องมีความสัมพันธ์ซะเลย คนจะตายก็ต้องตาย ไม่ต้องเศร้า ทำใจซะ คำแนะนำนี้ไม่ได้ช่วยอนาคินในด้านไหนๆเลย ไม่น่าแปลกใจที่อนาคินจะพุ่งเข้าหาพาลพาทีน ที่บอกว่าเขามีทางช่วยแพทเม่ในทันที พอพาลพาทีนกลายเป็นคนแรกที่รู้เรื่องนี้ แล้วอาสายื่นมือเข้ามาช่วย อย่างที่อนาคินไม่เคยได้รับจากฝ่ายเจไดมาก่อน แต่เราก็รู้กันดีว่าพาลพาทีนมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝง ทำให้อนาคินเด็กน้อย รักแม่ หัวใจงดงามที่เราเคยเห็นในตอนแรก เข้าสู่ด้านมืด และกลายเป็นหนึ่งในตัวร้ายที่น่ากลัวที่สุดในจักรวาล
ข้าควรจะรู้ว่าเจไดวางแผนเพื่อทำการยึดครอง
อนาคิน สมุหานายกแพวทีนน่ะชั่วร้าย
ในความเห็นของข้าพวกเจไดชั่วร้าย
งั้นเจ้าหลงทางแล้ว
เขาเคยมีความดี ข้ารู้ ข้ารู้ว่า
หากว่าเจไดคนอื่นๆ สนใจ ห่วงใย แสดงความรักให้กับอนาคินมากกว่านี้ แม่ของอนาคินก็คงไม่ตาย และโศกนาฏกรรมก็คงไม่เกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุค ลูกชายของอนาคินที่กลายเป็นหนึ่งในเจไดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลกันบ้าง หลายคนอาจมองว่าที่อนาคินกลายเป็นวายร้าย ขณะที่ลุคกลายเป็นฮีโร่ เป็นเพราะลุคไม่เคยต้องสูญเสียอย่างที่อนาคินเจอ ซึ่งก็ถูกต้องครับ แต่เรื่องนี้มีที่มาที่ไป ลุคเองก็ได้รับการฝึกฝนให้เป็นเจไดเช่นกัน และลุคก็มีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นกับฮานและเลอา แต่สิ่งหนึ่งที่ลุคต่างจากอนาคินในเรื่องนี้ คืออายุตอนที่พวกเขาได้รับการฝึก ลุคมีอายุที่เกินมาตรฐานของเจไดมาก ทำให้โยดาไม่ยอมสอนวิชาให้ลุคในตอนแรก เพราะในวัยนี้โยดาไม่สามารถปลูกฝังแนวคิดหรือบังคับอะไรได้ ในวันที่ลุคเป็นห่วงฮานกับเลอา ฝ่ายเจไดจึงมอบคำแนะนำแบบเดียวกันกับที่เขาเคยให้กับอนาคิน แต่แนวทางของเจไดที่โยดาและโอบิวันมอบให้ลุคกลายเป็นแค่คำแนะนำที่ลุคจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ลุคจึงตัดสินใจกลับไปช่วยทั้งสองคนทันที ความสูญเสียจึงไม่เกิดขึ้น
ผมเลิกคิดไม่ได้เขาเป็นเพื่อนผมผมเลยไปช่วยพวกเขา
เจ้าต้องไม่ไป
ถ้าผมไม่ไปไฮกับเลอาจะตาย
เธอไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้น แม้โยดายังไม่สามารถเห็นชะตาพวกเขา
แต่ผมช่วยพวกเขาได้ผมรู้สึกถึงพลัง
แต่เธอยังควบคุมมันไม่ได้ นี่เป็นเวลาที่อันตรายสำหรับเธอ เวลาที่เธอจะถูกลวงสู่ด้านมืดแห่งพลัง
ใช่ใช่ เจ้าต้องเชื่อฟังโอบิวัน
ถ้าเสียฮาและเลอาไป
ถ้าเจ้าเข้าใจพวกเขาดีแล้วก็ ใช่
ถ้าเธอเลือกที่จะเผชิญหน้าเวเดอร์เธอต้องทำโดยลำพังฉันเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยไม่ได้
เข้าใจแล้ว อาทู เตรียมยานให้พร้อม ผมจะกลับมา ผมสัญญา
ไม่แน่ครับ หากว่าในตอนนั้นลุคเชื่อคำสอนของเจไดและเลือกไม่กลับไปช่วย ฮานกับเลอาก็อาจจะตาย และลุคก็อาจเข้าสู่ด้านมืดไม่ต่างจากอนาคิน ขณะเดียวกัน หากว่าอนาคินตัดสินใจรีบกลับไปช่วยแม่ของเขา แม่ของเขาก็คงไม่ตาย หากว่าเจไดยื่นมือเข้ามาช่วย เขาก็คงไม่ต้องหวังพึ่งพัลพาทีน และกลายเป็นเจไดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกคนหนึ่ง แต่ยังไงซะนี่ก็เป็นแค่ความเห็นของผมในเรื่องนี้ จะบอกว่ามันเป็นแค่ทฤษฎีที่ทำให้ผมคิดว่าระบบของเจไดคือปัญหาใหญ่ของจักรวาลก็คงไม่ผิดครับ
I understand wanting to walk away from the Order.
I know.
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ